ร่วมขบวน ในการเชิญหีบศพเวียนเมรุ ซึ่งในการนี้ ในการพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูชินศาสน์สาทร วันติสรมหาเถระ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นอดีตเจ้าวาดวัดวังขอน อายุเก้าสิบเอ็ดปีพรรษาเจ็ดสิบเอ็ดเป็นพระมหาเถระ ผู้ถึงแก่มรณภาพ บัดนี้นั้นได้ตั้งปราสาทพญานกหัสดีลิง และในการบัดนี้จะได้เตรียมในการเคลื่อนเชิญหีบศพเวียนเมรุจิตกาธาน ในวันนี้เป็นวันเดือนห้า ออกได้หกค่ำ มาตรงกับวันจันทร์ที่สามเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนื่อง ซึ่งในขณะนี้สำหรับศรัทธาสาธุชน ที่จะได้ร่วม เดินต่อจากพระสงฆ์ ตอนนี้ศรัทธาสาธุชนที่จะเดินร่วมในการเชิญหีบศพเวียนเมรุ เพื่อศรัทธาต่อแถวพระสงฆ์องค์สามเณรเลยนะครับเอออาจจะได้หลาย ดังนั้นวันนี้นำโดยหลวงพ่อท่านพระครูวิจิตรธรรมสาธกเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นวัดสำริดที่บุญ คณะสงฆ์สามเณรในอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่และต่อด้วยศรัทธาเลยนะครับต่อด้วยศรัทธามายืนเทียบได้เลยทำเป็นแถวเหมือนคณะสงฆ์เลยนะครับต่อแถวพระสงฆ์ ทำเป็นสามแถวเหมือนคณะสงฆ์ก็เลยจะได้เคลื่อน เชิญหีบศพเวียนเมรุรอบจิตการทานพญานกหัสดีลิง ศรัทธาตั้งแถวเลยเนอะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะนำเรียนชี้แจง ศรัทธาวัดวังขอน สาธุชนวังชิ้นเมืองแป้ บัดนี้จะได้ต่อแถวที่พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เตรียมความพร้อม ในการแสดงออกซึ่งความกตัญญูบูชากตเวทิตาธรรม ต่อหลวงพ่อ ท่านพระครูชินศาสน์สาทรอันเป็นพระมหาเถระ ซึ่งเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์เจ้าวาดวัดวังขอนเรา ถือเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้ถึงแก่มรณภาพไป ดังนั้นในขณะนี้เราเตรียมความพร้อมและบัดนี้ได้เคลื่อน เชิญหีบศพเวียนเมรุ สำหรับพระครูชินศาสน์สาทรหลวงพ่อวันติสโรนั้น เป็นอดีตเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์คือเป็นอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวังชิ้น ถือเป็นพระครูสัญญาบัตร ตามพระบรมราโชบายและระเบียบ เมื่อพระครูสัญญาบัตรอันเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ถึงแก่มรณภาพ จะได้รับพระราชทานหนึ่งน้ำหลวงสงฆ์ศพพระราชทาน สองเครื่องเกียรติยศประกอบศพเรียกว่าหีบเชิงชาย และสามกล่องเพลิงพระราชทานที่จะพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ ดังนั้นในการบัดนี้ในงานแห่งท่านพระครูผู้ถึงแก่มรณภาพท่านพระครูชินศาสน์สาทร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพสำหรับพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอ ถือว่าเป็น พระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
การบัดนี้จึงได้พระราชทาน
ไว้ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม
เครื่องเกียรติยศประกอบศพ
ไม่ได้ว่าติด
คือหีบเชิงชาย และบัดนี้เจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ จึงได้เป็นผู้เชิญหีบศพเวียนเมรุเรียกว่าหีบเชิงชายตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะพัดยศแล้ว หลวงพ่อดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษ ดังนั้นในการนี้จึงถือเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ของเมืองแพร่จังหวัดแพร่อำเภอวังชิ้นอีกรูปหนึ่งนะครับ จารีตฮีตอย่างเมืองเหนือ อ่านว่าเจ้านายภิกษุสงฆ์ ยามปลดปรงวายชีวา ประเพณีเจ้าพาราสร้างปราสาทสูงเรืองรอง เหนือนกหัสดีลิง งามสิงคลิ้งแถวเถือกทอง ประชามากเนืองนอง ล่าผาสาทเผานอกนคร บัดนี้หลวงปู่เป็นพระมหาเถระผู้มีพรรษายุกาล เป็นพระมหาเถระผู้รัตตัญญูอายุเก้าสิบเอ็ดพรรษาเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อถึงแก่มรณภาพสภาวัดวังขอนจึงได้ขอนายช่างสลา เจ้าสลาวิทวัฒน์อันเป็นเจ้าคณะตำบลแห่งวัดวังขวาง ได้ปานแปลงปราสาททิพยพิมานมาศรูปพญานกหัสดีลิงตัวขาวเผือกผ่องผิวพรรณสีสังสะอาดโอฬาร บัดนี้ทิพยพิมานปราสาทนกหัสตัวขาวพาววิลา แปลงผาสาทแก้วแววยุง ผาสาทหลังสูงทรงธรรมาสหลังห้ายอดตามโบราณ บัดนี้นกหัส พญาหัตถีสกุโน นกอันมีหัวเป็นจ้าง นกอันมีหางเป็นหงส์ ดูขนก็เลื่อมลายเบญจรงค์ หันซ้าย นกหัดหันขวา พับใบหูกับพิตาควัดแกว่งงวงอาจอ้างฤทธี นกหัดตัวนี้มีกำลังเพียงเพศดังจ้างกำลังเจ้าจ้างได้ห้าเชือก ตัวเผือกพองผิวพรรณดังจ้างเอราวัณแห่งขุนอินตาธิราช ได้ปานแปลงต่างสรีระสังขาร ตั้นครูบาวันติสระมหาเถระคือตั้นพระครูชินศาสน์สาธร บัดนี้พระสงฆ์วังชิ้นทั้งปวงจังหวัดแพร่ มีท่านพระครูวิจิตรธรรมสาธกเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ได้นำในการเชิญหีบศพเวียนเมน ได้เชิญพัดยศ สัญญาบัตรแห่งพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอจันพิเศษเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าว่าพระภิกขุสงฆ์องค์เนนวังชิ้นเมืองแป้ กับตังคณะอุปาสกะอุปาสิกาสทาเท่าแก่หนุ่มยิงใจ ได้กระทำการอุตรวัตเวียนรอบปราสาทแก้ววิมานคำจิตกาธาน ตามหมายรับสั่งและตามจารีตฮีตโบราณประเพณีแล้วดังนั้นบัดนี้ดุริยะนนถีได้แห่ส่งสการ ศรัทธาประชาชนเมืองวังชิ้นเมืองแป้วังขอน ได้ปากัน ได้เวียนเมนเพื่อเตรียมความพร้อมบัดนี้เจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่จะเป็นผู้กำกับดูแลอย่างเต็มความสามารถขอบคุณเจ้าหน้าที่เขานะครับเนื่อ ครับซึ่ง ศรัทธายืนให้พร้อม การถวายความเคารพถ้าพร้อมเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับพร้อมกัน โดยการประนมมือน้อมไหว้หนึ่งครั้งพร้อมเพรียงกันเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ คณะสงฆ์พร้อม สาธุชนยืนให้พร้อมก่อนนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อความเป็นระเบียบและถูกต้อง ตามธรรมเนียมปฏิบัติ ขอบคุณเจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างงดงามครับขอบคุณครับพร้อมทุกส่วนครับทำความเคารพกราบพร้อมกันครับ และบัดนี้เป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล เจ้าวาดและพระภิกษุสงฆ์สามเณรขอบคุณสภาเข้านั่งประหลับฐานรับรอง เจ้าหน้าที่ตั้งพัดยศ สัญญาบัตรอัฐบริขารของหลวงพ่อ ตั้งไว้เบื้องหน้าปราสาทพญานกหัสดีลิงนะครับ นิมนต์คณะสงฆ์ ได้เมตตาร่วมบันทึกภาพรวมหมู่ทั้งหมด ทั่วสังฆมณฑล ของวังชิ้นของจังหวัดแพร่นิมนต์คณะสงฆ์ทั้งปวงเมตตาบันทึกภาพมีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเป็นประธานในการบันทึกภาพเรานิมนต์ครับ ดังที่ปรากฏ สวยสดงดงาม นิมนต์หลวงปู่ได้เป็นประธานคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับเนื่อ ศรัทธาเข้ามานั่งที่รับรองในที่เก้าอี้ ขยับเข้าในเต็นท์ก็เดี๋ยวตอนเช้าเราจะได้ประกอบพิธี เรียกว่าการบำเพ็ญกุศลส่วนทักษิณานุปทาน ในเวลาตอนบ่ายจะประกอบพิธีในการตอดผ้าไตรบังสุกุล พระราชทานเพลิงศพ ในตอนค่ำจะได้ปลงผาสาทนี่กำหนดการคร่าวๆสามช่วงเวลานะครับหนึ่ง คณะสงฆ์ บางชิ้น จังหวัดแพร่ตึงลูกพระลูกเณรตึงโมตึงมวล คณะสงฆ์ทั้งปวงต่างพร้อม สามเณรตอนนี้แบ่งมานี่สี่ลูกลูก แบ่งมันมาให้สี่ลูกไปแต่เพียงมันมีพยืน อันนี้มายืนเพสี่ลูกมาให้สี่ลูกตั้งปลายนี่มาเพมายืนเพ หาลูกขึ้นเลย มาเลยลูกมาเพมายืนเพ มายืนตรงบนเพ สามเณรนั้นลูกขึ้นเลยมันบอกกุ้งเฟรมลูก อันนี้มนต์ครับอ่าทางซ้ายขยับเข้าเลยนะครับหูเข้าหน่อยหนึ่ง อ่าหูเข้าหน่อยขอบคุณครับ อ่านั่งเข่าขึ้น อ่าครบ อ่าวันนี้หลวงพ่อท่านพระครูสิริสุเมธากร อ่าเจ้าคณะอำเภอรองก็เมตตาอีกรูปหนึ่ง อ่าในนามเจ้าคณะผู้ปกครองตึงเมืองรองตึงวังชิ้นนะครับ อ่าคณะสงฆ์เป็นบ้านปี้เมืองน้องเมืองรองวังชิ้นเมืองแป้ อ่าคณะสงฆ์ตึงมวลได้เมตตา อ่าตุลุงหลังท่านพระครูปริยัติชยาลังการ อ่านิมนต์เลื่อนขึ้นให้น้อยครับจะได้หันหน้า อ่านิมนต์ขยับแถวจนจนครบก่อนนะครับนิมนต์ตุลุงครบขึ้นมาครับโอเคครับ ครบนะครับ อ่าสามเณรมองกล้องครับด้านซ้ายครับ
นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณครับ อ่านิมนต์ครูบาอาจารย์เข้าห่มนะครับเนอฮ้อนพอสมควร อ่าศรัทธามานั่งที่ประลำผ่านเต็นท์ได้เลยเนอ อ่านั่งที่รับรอง อ่าเมื่อเช้านี้เราจะได้เตรียมพร้อมเข้าสู่พิธีการ อ่าศรัทธาเข้ามานั่งจะได้กินตานบำเพ็ญกุศล วันนี้ตรงกับเดือนห้าเหนือออกได้หกค่ำ คร่ำมาเป็นวันจันทร์ที่สามเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อันดับแรกในคำรบเบื้องต้นก็ขอกราบนมัสการ
เนาะ เดี๋ยวแปลให้แล้วก่อนบอกครับ
ถวายความเคารพซึ่งพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธ
เดี๋ยวคือเขาจัดให้ดีงามก่อน แต่กี้มันสี
พระธรรมและพระสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน
มันสีนี่มางาม
นอบน้อมกราบพระพุทธปฏิมากรพุทธรูป อันได้ประดิษฐานพระปนาตั้งไว้ในวิหารในโรงอุโบสถ แห่งวัดวังขอนและพุทธรูปเจ้าประธาน ประจำมณฑลพิธีการแห่งวัดวังขอนฐานันตรวิเศษตตินี ขอนอบน้อมกราบ สรีระสังขารธรรม แห่งหลวงพ่อท่านพระครูชินศาสตร์สาธร หลวงพ่อวันติสโร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอวังชิ้นอดีตเจ้าวาดวัดวังขอน อันเป็นพระมหาเถระผู้ถึงแก่มรณภาพ ได้ทัปนา ยังสรีระสังขารธรรม แห่งหลวงพ่อตั้งไว้บนผาสาทพญานกหัสดีลิง ตามแต่โบราณอริยประเวณี ซึ่งในขณะนี้ คณะสงฆ์ ตำบลแม่พุงคณะสงฆ์วังขอน ได้เข้าถวายทานต่อหลวงพ่อผู้เป็นพระมหาเถระ ซึ่งในขณะนี้ท่านเจ้าที่การวิทยวัฒน์วรศิปเมธีเจ้าคณะตำบลแม่พุงเขตหนึ่งวัดวังขวางได้นำคณะสงฆ์ ได้ถวายทานหลวงปู่ผู้เป็นพระมหาเถระผู้มีพรรษายุการสูงสุด กว่าคณะสงฆ์ทั้งปวง ดังนั้นตอนนี้ก็จะได้เตรียมเข้าสู่พิธีการนะครับนี่